สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ผมจะเอาข้อกฎหมายมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับว่า ใบกำกับภาษีปลอมในมุมของสรรพากรเขาตรวจยังไงนะครับไปเจอ ข้อกฎหมายมานะครับ เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ สี่สี่หกสี่ทับสองห้าสี่ห้า ครับเรื่องใบกำกับภาษีปลอมครับ จากที่ผมอ่านมานะเขาบอกอย่างนี้อาจารย์เจี๊ยบไม่รู้จริงเปล่านะจะถามอาจารย์เจี๊ยบดูแต่ต้องจริงอยู่แล้วล่ะก็ข้อมูลของสรรพากรนะ
ค่ะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าว่าไอ้ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยมัน มันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันคือของจริงถ้ามันไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นของจริงมันคือของปลอม
ค่ะ
ซึ่งตามข้อกฎหมายที่เราอ่านอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าที่ผู้ประกอบการคนนี้เนี่ยถูกสรรพากรมองว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอมเพราะคุณได้ภาษีซื้อมาและคุณใช้สิทธิ์ไปแล้วแต่เขามองว่ามันไม่ใช่การซื้อขายกันจริงๆอ่ะเขามองว่ามันปลอมดังนั้นคุณก็ต้องผิด คราวนี้เจ้าของกิจการนี้ที่ใช้ใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยเขาก็มาต่อสู้ในศาลไงว่าของ
มีหน้าที่พิสูจน์
เออเขาก็คิดว่าของเขาไม่ปลอมอ่ะแต่สรรพากรบอกว่าเนี่ยปลอมข้อที่หนึ่งเลยอาจารย์เจี๊ยบเป็นยังไงนะข้อที่หนึ่งที่เราอ่าน
ค่ะ ค่ะ ก็ หลักในการพิสูจน์ว่าใบกำกับภาษีตัวเนี้ยมันเป็นของปลอมหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ด้านซื้อนะ
อืม
นะคะ ก็คืออย่างแรกเลย หนึ่ง คือในเรื่องของการจ่ายเงินค่ะอาจารย์
อืม
ว่ากรณีการซื้อขายสินค้าหรือวัสดุหรือบริการดังกล่าวเนี่ย มีการจ่ายเงินระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายไหม ยกตัวอย่างการจ่ายเงินก็คือมีเงินสด มีเช็ค มีการโอนเงินเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเงินสดเนี่ยมันลอยๆ มันจับต้องไม่ได้อยู่แล้วความน่าเชื่อถือเนี่ยมันน้อยมาก
อืม ครับ
สอง คือเรื่องของการตีเช็คค่ะอาจารย์
ครับ
ว่าผู้ซื้อตีเช็คไปให้กับผู้ขายสินค้าหรือขายบริการเนี่ยนะคะ ตีเช็คลักษณะไหนมีการขีดคร่อมหรือเปล่า
อืม
หรือตีเช็คเป็นเงินสด
อืม
นะคะ ถ้ากรณีเป็นตีเช็คที่เป็นในรูปแบบเงินสด ใครถือเช็คใบนี้ไปขึ้นเงินก็ได้ ความน่าเชื่อถือมันก็ต่ำเหมือนกันค่ะอาจารย์
เพราะไม่เชื่อว่าคู่ค้าได้รับเงินจากเช็คใบนี้จริงเพราะใครก็ขึ้นเงินใบนี้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ลักษณะคล้ายๆกับเงินสดใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้ว
คนรับไปก็จบแค่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดคุณเขียนเช็คไปแล้วระบุชื่อผู้รับก็คือคู่ค้าของคุณชัดเจน
ใช่ค่ะ อ่า อย่างเช่นบริษัท เอ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขีดคร่อมบริษัท เอ เลยนะ เพราะฉะนั้นบริษัท
อืม
เอ เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์นำเช็คใบนี้ไปขึ้นเงิน
ครับ
จากค่าสินค้านี้ได้
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเยอะ
ซึ่งตามข้อกฎหมายที่เราอ่านสำหรับ กฎหมายนี้นะฮะเขาบอกเลยครับว่า ผู้ที่ใช้ใบกำกับภาษีปลอมดันเขียนเช็คเงินสดไปครับ
นั่นไงนะคะ
ก็เลยขาดความน่าเชื่อถือว่าจะเป็นใบกำกับภาษีจริง เขาก็เลยมองว่าปลอมคือนี่คือส่วนหนึ่งที่เขาตีว่าเป็นของปลอม
<laughs> อืม ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องแรก แล้วก็คือหลักฐานในเรื่องของการจ่ายเงินนะคะ
อืม อืม
เรื่องที่สองค่ะ ก็คือการพิสูจน์พยานอื่นๆอีกนะคะ
ครับ
อย่างเช่นในเรื่องของการดูสถานที่ตั้งค่ะอาจารย์
อืม
ว่าสถานที่ตั้งของบริษัท เอ นั้นน่ะนะคะ มีที่ตั้งจริงหรือเปล่า
อืม
เปิดหน้าร้านขายสินค้าจริงหรือเปล่า
อืม
คุณเคยส่งพนักงานไปดูไหม
อืม
ว่าเขามีหน้าร้านจริงไหม
คือผู้ซื้อเนี่ยคุณจะต้องไป ไปดูด้วยนะว่าคู่ค้าของคุณที่คุณจะจ่ายเงินได้ใบกำกับภาษีซื้อมาเนี่ยเขามีตัวตนมีที่ตั้งจริงไหมแต่คุณเชื่อไหมว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้คู่ค้าที่คุณจะใช้ใบกำกับภาษีปลอมนะส่วนใหญ่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มมีตัวตนอยู่จริงหมดเลย
ค่ะอาจารย์
แต่ว่ามันอื่นๆมันเลยทำให้เขาดูเป็นปลอม
อ่าฮะ
ดังนั้นเบื้องต้นนะครับแม้เขาจะอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็ตามคุณอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจว่าใบกำกับภาษีที่คุณได้มามันจะไม่ปลอม
อืม
ถูกไหมเพราะส่วนใหญ่มันอยู่ในระบบภาษีมูลค่าจดทะเบียนถูกต้องหมดเลยแต่มันปลอมจากเคสนี้เนี่ยมันปลอมเพราะอะไรครับเขาอ้างว่าเขาเนี่ยไปซื้อของโดยผ่านเซลล์คนหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
แล้วเขาไม่สามารถเอาเซลล์คนนั้นเนี่ย มาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเซลล์คนนี้มีอยู่จริง
ก็คือไม่สามารถ
แค่อ้างลอยๆ
ไม่สามารถนำเซลล์เนี่ยมาเป็นพยานในชั้นศาลได้
ใช่
คุณก็แค่อ้างไปว่าเอ้ยผ่านเซลล์นะ
ซื้อผ่านคนนี้
ค่ะ
อ่าแล้วก็ อีกเหตุผลนึงคือคุณไม่สามารถเอามากรรมการบริษัทที่คุณเนี่ยไปซื้อของเนี่ยมายืนยันได้ว่าคุณได้ซื้อขายกับบริษัทนี้จริง
ค่ะ
สรุปแล้วทั้งเซลล์ทั้งกรรมการของบริษัทที่คุณจ่ายเงินไปคุณไม่สามารถเอามาพิสูจน์ได้
อือหือ
และเงินที่คุณจ่ายคุณนั้นจ่ายผ่านเช็คเงินสด
ค่ะ
สรรพากรก็เลยตีว่าเนี่ย ใบกำกับภาษีปลอมนะครับแม้คู่ค้าฝั่งนู้นจะอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มจดแวตถูกต้องก็ตามแต่คุณใช้สิทธิ์คุณได้ประโยชน์จากสิ่งนี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ ฝ่ายการเงินของบริษัทเรานะคะที่เป็นผู้ซื้อใบกำกับเนี่ยนะคะเอ่อเข้าไปในระบบของสรรพากรแล้วไปเช็คเลขประจำตัวผู้เสียภาษีว่ามีไหม
อืม ครับ อืม
ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงไหมสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหน
อืม
แม้องค์ประกอบเหล่านี้จะครบถ้วนแต่ในเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆที่เราเล่ามาเมื่อสักครู่มันไม่ครบนะคะ
อืม
ก็ยังเชื่อว่าใบกำกับภาษีนี้มันเป็นของปลอมอยู่
อืม
นะคะและต่อจากนี้คุณก็แค่ไปพิสูจน์ต่อเองว่ามีเจตนาหรือเปล่าในการซื้อหรือได้มาซึ่งใบกำกับภาษีปลอมแต่แน่นอนแหละปลอมละเมื่อปลอมแล้วคุณต้องเสียค่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยคืนให้กับกรมสรรพากรพร้อมเบี้ยปรับเงินเพิ่มค่ะ
อืม โอเค